สวัสดีค่ะ ไผ่ตงลำลายใบด่าง ตัวนี้เป็นชุดกิ่งตอนนะคะ ทางสวนทำการตอนกิ่งไว้ ตัวนี้ก็ได้หลายเดือนแล้วนะคะ อายุของเขา สีเขียวอ่อนๆที่เห็นอยู่นี่คือเป็นยอดใบใหม่เลยนะคะ สังเกตดูลายเขาคือสวยมาก ลายแจ่มลายชัดเลยค่ะ ลายชัดทุกใบเลยนะคะ เป็นชุดกิ่งตอน ตัวนี้มีอยู่4ต้นค่ะ แทงหน่อออกมาใหม่หมดทุกต้นเลยนะคะ สวยมาก ลายของใบเขาคือสวยจริงๆค่ะ ชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร แอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ